ใส่หมวกใส่ชุดใส่ปลอกแขนใส่เกาะ
อืม
อกใส่สนับแข้งสนับแขนทีนี้กลายเป็นร้อนมากๆเลยค่ะสีน้ำตาลมันจะเป็นตัวลูกสีขาวสีชมพูมันจะเป็นตัววัยรุ่น
แข้ง อะไรตัวเล็กทำไง
ตัวเล็กก็ไม่ได้กินสวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Off the Record ค่ะ
เย้พบกันเป็นประจำทุกคืนวันอาทิตย์นะถ้าไม่ติดอะไรถ้าไม่ป่วยอะไรก็มาเจอกันได้ทั้งป๊าป๊าอีกแล้วก็พี่ปันผลนะครับ
เมื่อวานไปสามสาลีเวอร์มาให้ฉลามยีราฟตัวใหญ่มาแย่งตัวจิ๋วกินค่ะ
<chuckles> ใช่ๆมันจะมีตัวสูงๆไม่รู้ตัวพ่อตัวแม่หรือเปล่าเนาะมันก็จะมาแบบแลบลิ้นก็เอาไอ้ตัวแครอทไปเลยอะไรตัวเล็กทำไง
ตัวเล็กก็ไม่ได้กิน
แต่ว่าพ่อลูกเนี่ยเราก็ตั้งปณิธานตั้งภารกิจใช่ไหมบอกว่าเราจะเอาแครอทเนี่ยไปให้ไอ้เจ้าตัวเล็กให้ได้สำเร็จไหม สำเร็จเนาะหลายตัวเลยนะเออแต่จริงๆเขาเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับสำหรับ Safari World เขาก็ทำเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นแต่จ่ายราคาเพิ่มมากขึ้นแหละจำนวนนักท่องเที่ยวในบางโซนเช่นโซนยีราฟอาจจะน้อยลงเพราะว่าอาจจะต้องมีการจ่ายเงินเพิ่มด้วยมีให้
เที่ยว ตัวหนึ่ง
อาหารตัวไหนอีกคะที่แบบชอบอะรู้สึกประทับใจมากอะค่ะ
นกพิลิแกนปากยาวแล้วก็มันจะงับมือได้ค่ะ
เออเขากินอะไร
เขากินปลาทูค่ะ
ปลาทูปลาทูแบบจิ๋วๆ
โยนเลยค่ะ
พอโยนปั๊บ
ควับเลย
เร็วมากนะปันผลมีลีลาด้วยเปล่าแกล้งทำยังไง เฮ้ยแกล้งโยนกึ๊กอย่างงี้ใช่ไหมพี่นกเขาก็เขยิบตัวทุกตัวเลยเพราะเขาแบบโฟกัสมากๆ
สีน้ำตาลมันจะเป็นตัวลูกสีขาวสีชมพูมันจะเป็นตัววัยรุ่น
โอ้โฮสนุกมากอันนี้สนุกมากคือไม่แน่ใจว่าคุณลูกสนุกหรือเปล่าแต่ว่าปะป๊าสนุกมากแล้วโชว์เป็นไงโชว์เป็นไงบ้างครับโชว์
เราตัง red color ชนะ blue color ชนะสองตัวชนะหนึ่งรอบเหมือนกันเลยค่ะ
อาเขาต่อยมวยกันจริงๆเขามีโชว์ลิงอุรังอุตังแล้วก็มาต่อยมวยจริงๆเขาเล่นดนตรีด้วยต่อยมวยกันนะพี่ลำผลบอกเมื่อกี้ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะเราไปดูโชว์อะไรอีกคะ
โชว์ช้างค่ะ
โชว์ช้าง
ช้างวาดรูป
อ๋อ
วาดรูปดอกไม้วาดรูปต้นไม้วาดรูปแม่น้ำค่ะ
เนาะ
สวยมากเลยค่ะ
สวยจริงครับอันนี้อยากให้ดูในคลิปเลย
เทควันโดเตะสู้กับเพื่อนๆทุกคนค่ะก็ต้อง
อืม
ใส่หมวกใส่ชุดใส่ปลอกแขนใส่เกาะ
อืม
อกใส่สนับแข้งสนับแขนทีนี้กลายเป็นร้อนมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม
แข้ง ร้อนเหรอแต่ป๊าเห็นมันผลแบบสู้นะใจสู้แล้วก็เดิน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 อะลุยอะไม่ได้ตั้งรับเลยอะเตะเดินหน้าเตะเลยอะหนึ่ 1212
ป๊าป๊าไปด้วยเหรอ
อา ไปด้วย <laughs> นั่งเชียร์แหมลูกสาวนี่
<laughs> ง่วงแล้วค่ะ
อาง่วงแล้วนะอาโอเคง่วงแล้วง่วงแล้วก็บ๊ายบายคุณผู้ชมแล้วกันนะ
See you next Sunday แล้วก็อย่าลืมกดช่องถามอีกกับอีกกับช่อง Punphol101 นะคะ บายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ใจเย็นหน่อย
เจีย
โอเคอาแล้วไปค่ะ